สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้จะพามาชมบอนสีเนาะ ที่เราใช้สูตรของแม่ก้อยพาชม Channel เราใช้สูตรน้ำซาวข้าวเนาะรด เช้าบ้างเย็นบ้างเนาะทุกวัน อันนี้จะเป็นชายชนนะคะ อันนี้ มันไหลมาด่างเนาะ แตกยอดมาแล้ว แตกหลอดแตกใบมาแล้วเนาะ น้องก็คือ ยูโฟรเปียน ด่างเนาะ ก็ลดด้วย อันนี้ชายชนเราแตกยอดมาแล้ว แตกหลอดใหม่แล้วแดงขึ้นมาเลย อันนี้น่าจะติดแดงเยอะแล้วเนาะ นี่ชายชนน้อยของเรา หลอดใหม่ที่เพิ่งใหญ่เนาะแดงขึ้นมาเลย งามมาก แก้วสารพัดนึกนะคะ อันนี้ก็ ราคูด่างเนาะงามมาก อันนี้คือ ชื่อเป็นไหนเนาะ อันนี้คือ ป้าแกก็ไม่แน่ใจเนาะ ว่าจะเป็น ฮองเฮาหรือเปล่า เอ้ย กวนอูหรือว่า ฮองเฮาแต่ไม่ใช่ปีกินรีเนาะใหญ่ แต่อันนี้คือ กุมภกันนะคะยักษ์กุมภกัน แข็งแรงมากต้นอีกเขามีเขี้ยวด้วย มีเขี้ยวระวังโดนกินนะ อยากกิน เรามีกุมภกันเฝ้าหน้าบ้านให้เราด้วย มีแตกอันใหม่มาแล้วค่ะนี้ เอาละ มาดูนี้นะคะอันนี้จอมทัพของเรา จอมทัพของเราใบใหญ่มากเลยค่ะแม่ก้อย ใช่เนี่ยหลอดใหม่เขาแทงขึ้นมาค่ะจอมทัพ หมุนๆมาดูนะรับแดด นี่ค่ะ ดูตัวนี้นะคะมิ่งมงคลค่ะแม่ มิ่งมงคลงามมากเขามีดอกเลย <laughs> นางกัดสีเลยแม่ก้อย ดูต้นตะก้อนดูต้นตะก้อน นี่ค่ะอันนี้ปลูกมานานแล้วตั้งแต่อยู่บ้านเก่าเนาะเอามาแยกหน่อเองมาอยู่นี่เขา คือมันฝนตกพอดีแตกจากดินเนาะก็เลยขุดมาอยู่นี่ได้ก็แตกหน่อฮกหลงนะคะอันนี้เริ่มกัดสีแล้ว ดูต้นเขานะคะ เขาแยกนู่นแยกไปนู่นด้วยต้นนึง ตอนนั้นนะ นี่เขาเริ่มออกลูกมาแล้วเนาะใช่ปะนะมีใบอ่อนๆเลย นี่อันนี้ตัดสีเยอะเลย ฮกหลงนะคะหลอดใหม่ อันนี้คือไก่นะคะอะไรไก่ ไก่สุกสงวนบ่ ใช่ค่ะไก่สุกสงวน ไก่แล้ว ไก่ค่ะก้านแข็งมากเลย ก้านแข็งมากเลยนะคะอันนี้เขาคือไก่ฝรั่งเขาบอกไก่ฝรั่ง อันนี้ หงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณ ไปดูตรงโน้นนะ นี่ค่ะอันนี้ก็ หงสุวรรณนะคะ นั่นน่าจะหงเหิน อันนี้ก็ไก่เหมือนกันค่ะไก่สุกสงวน ได้มาตัวน้อย น้ำออกแม่ก็บอกอย่าเอาน้ำขังใบ อันนี้ก็หงสุวรรณนะคะ อันนี้ปีกกินรีหรือเปล่า เหมือนปีกไม่งั้นก็ฮองเฮาเนาะ อันนี้ก็ หัสเดชะนะคะ ก็เริ่มใหญ่แล้วนะฝ่ามือหรือมือเราเล็กกว่า <laughs> ดูต้นค่ะดูต้น แตกหลอดใหม่แล้วนะคะแม่ นี่นางไหมนะคะ ทำไม นี่ตัดออกนี่ค่ะ ต้นค่ะเดี๋ยวรอเขาแทงเรา อันนี้คือ อะไรนะ ยังจำชื่อมันก็ได้ ยอดมงกุฎค่ะเพชรยอดมงกุฎหรือเปล่า ใช่ไหมคะต้นสีเขียว แทงหลอดขึ้นมาแล้วค่ะ นี่มีลูกมาด้วยลูกน้อย <laughs> อันนี้คือกวนอิมนะคะ กวนอิมของเราใบงาม อันนี้คือ นี่แหละกวนอูกวนอิมของเราจำสลับ นี่ค่ะ อันนี้ชื่อ หนุมานออกศึกนะคะ แตกหลอดมาแล้วค่ะ นี่ค่ะหนุมานออกศึก นั่นคือนางไหมต้นเล็กนะคะที่ได้มา เลี้ยงเขาไว้ข้างล่างที่พื้นดินก่อนเนาะ ยังไม่ออกให้เขาแข็งแรงก่อนค่อยแยกออกกระถางเปลี่ยนใหม่ อันนี้ไก่ราชาวดีค่ะ เริ่มสวยแล้ว ไปแล้วนะคะไก่ราชาวดี ต้นเขาแข็งแรงเลยรด เมื่อคืนรดตอนมืดและน้ำซาวข้าว โอ้ใบแข็งแรงมาก นี่ไปซื้อแบ่งขายไม่มีไปซื้อที่เขาแบบมีลูกโป่งด้วยไม่เอาลูกโป่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็ปีกกินนารีหรือเปล่าแตกหลอดใหม่แล้วนะคะ อันนี้ต้นน้อยนะคะ นิดเดียวเอง อะไรนะมัคควานรังสรรค์นะคะ อันนี้มัคควานรังสรรค์ มาต้นน้อย เลี้ยงไปก่อน อันนี้ก็คือ เอาชื่อไปไหนเดี๋ยวนะดูชื่อกัน อันนี้อะไร หงสุวรรณเหมือนกันค่ะหงสุวรรณต้นน้อยเอาเก็บไว้ก่อน ค่ะ นี่ก็พาชมสวนเนาะ นี่ก็ ต้น <coughs> รถ แก่ด้วย ก็สวยเนาะอะไรนะ ดิปเปิลบาเกีย ใบเขาก็จะลื่นๆนะนิ่มๆเนาะคล้ายๆกับมะยี โกลิเฟียตะโกน สุขสมใจปอง Super Red Super Pink นี่ต้นเล็กน่าจะเป็นสุขสมใจปอง อันนี้รับเงินรับทอง ไปดูข้างล่างนะคะ อัน นี้ก็มิ่งมงคลหรือเปล่าคะชื่อ มิ่งมงคลเนาะ รดทุกต้นเลย นี่นะคะอันนี้ดอนเจดี อันนี้อะไรมาชมพูเนาะ อันนี้ก็ฮกหลงเนาะได้มาต้นเล็ก มันก็บอกฮกหลง อันนี้กวัก อันนี้แค่ก็ชื่อกวัก กวักอะไรวะ ชื่อแกไปไหนล่ะกวัก กวักเงินกวักทองกวักมรกตป่ะ อันนี้ชื่ออะไร สีเบญจรงค์นะคะ สีเบญจรงค์ ใบเขาเหี่ยวเลย เด็ดออก ก็สวยค่ะ สวย นี่ไงของขวัญนะคะ ของขวัญชื่อของขวัญน่ารักมาก นี่ค่ะ ตะละแม่กุสุมา ปีกกินรีเนาะ นี่บับเบิ้ล อันนี้ชมพูทวีป หรือชมพูอันดามัน นี่ก็ฮกหลงนะคะ นี่ฮกหลงใบใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก นี่ก็ฮกหลง ตบริสตา กระทา บุษราคำ นี่ถุงเงินถุงทองเนาะ อันนี้ทับทิมนะคะ อันนี้เพชรพันล้าน เริ่มแตกหลอดแล้วค่ะแม่ <laughs> เครื่องแข็งแรงมากเลย อันนี้เงินไหลมาเนาะกำลังเลื้อย อันนั้นก็สาคูด่าง เจ้ากรุงเดนมาร์ก กล้วยด่าง อันนี้ถุงเงินถุงทองแต่จะเป็นกระสอบแล้วค่ะดูต้น ใหญ่มาก อันนี้พับพึงด่างนะคะ ที่เราได้มาแยกกระถางแล้ว เป็นกระถางมีต้นลูกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยออกให้แกแข็งแรงก่อน <laughs> ดูค่ะเต็มต้นเลยทับพับพึงด่างนะคะ อันนี้กระชายค่ะ ก็งามนะคะ อันนี้เราแยกแล้วเนาะ สาวน้อยปะแป้งที่เป็นกอใหญ่ แยกใส่กระถางน้อยๆ แยกได้ สี่วันละ อันนี้กอใหญ่หน่อย อันนี้เชือกหลุดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราผูกใหม่ อันนี้ใบยี่หร่าเนาะก็งามเนาะ โอเคค่ะวันนี้พามาเนาะใช้สูตรแม่ก้อยเนาะน้ำซาวข้าว ก็ดูแข็งแรงมากเลย เพชรพันล้านใบใหญ่มาก โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมขอบคุณสูตรแม่ก้อยนะคะพาชมชาแนล ดูสวนน้อยๆของน้องนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีเช้านี้จ้า ขอบคุณค่ะ